กระติกเดินหน้าเอาผิดจินสามีหนิงปณิตายันชัดไม่มีการยอมความผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ สิบแปด พฤษภาคมกระติกได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนถึงประเด็นการเดินทางมาแจ้งความที่สน.มีนบุรีโดยมีการมาเอาผิดจินสามีหนิงปณิตาในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโดยจินนั้นใช้ข้อความที่หยาบคายโดยยืนยันว่าจะไม่มีการยอมความขอเดินหน้าเอาผิดอย่างถึงที่สุดกระติกเผยว่าเหตุการณ์ที่ตนโดนนั้นเป็นกรณีเดียวกับแซนที่ใช้ข้อความหยาบคายมาคอมเมนต์ในโซเชียลเมื่อนักข่าวถามว่าต้องการให้คู่กรณีออกมาขอโทษหรือไม่กระติกเผยว่าดูจากท่าทีของเขาเมื่อวานนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีท่าทีว่าจะไปทางนั้นพิจารณามาระยะหนึ่งแล้ววันนี้เวลาว่างตรงกันกับทนายความจึงเดินทางมาในวันนี้นักข่าวถามว่ามีความกังวลใจแค่ไหนกระติกเผยว่าไม่มีความกังวลใจเนื่องจากวันนี้มาใช้สิทธิตามกฎหมายส่วนข้อหาที่แจ้งมีข้อหาเดียวซึ่งก็คือข้อหาเดียวกับแซนแจ้งไปก่อนหน้านี้คือเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากระติกเผยอีกว่าก่อนมาแจ้งความได้พิจารณาดูแล้วว่ามองในมุมบุคคลที่สามที่เข้ามาเห็นข้อความก็รู้ว่ามันเป็นคำด่าจริงๆเราพอจะใช้สิทธิ์ตรงไหนได้บ้างก็มาดำเนินการตรงนั้นกระติกเผยว่าเมื่อเห็นข้อความก็รู้สึกไม่สบายใจว่าทำไมตนต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ในความเป็นจริงคุณเห็นคุณไม่ชอบก็เลื่อนผ่านสิจริงๆคือทำได้แต่ไม่ชอบไม่ควรไปด่าไปทำให้คนอื่นเขาเกิดความเดือดร้อนเสียหายแล้วยิ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วด้วยคิดว่าต้องระวังเป็นพิเศษไหมส่วนเรื่องจะมีการเรียกเงินหรือคำขอโทษนั้นยังไม่ได้คุยที่มาวันนี้เพราะได้รับความเสียหายจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ